คุณอาจไม่เชื่อว่าโลกเรายังมีปลาดึกดำบรรพ์ที่รอดพ้นการสูญพันธุ์มานานกว่า สี่ร้อย ล้านปี และมันก็คือ coelacanth หรือซีลาคาน ปลาชนิดนี้เคยถูกคิดว่าหายไปตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ แต่ถูกค้นพบอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าสามแปด ทำให้มันถูกเรียกว่าฟอสซิลมีชีวิต ครีบของมันมีลักษณะเหมือนแขนขา ซึ่งเป็นเงาของวิวัฒนาการที่ครั้งหนึ่ง เคยนำสิ่งมีชีวิตขึ้นสู่ฝั่ง coelacanth อาศัยอยู่ในน้ำลึกมืดมิดกว่า เจ็ดร้อย เมตร เคลื่อนที่ช้าแต่แม่นยำ ใช้แรงดันน้ำบังคับทิศทางเหมือนมีระบบนำร่องในตัว มันล่าเหยื่ออย่างปลาเล็ก ปลาหมึก และใช้การเคลื่อนไหวแบบเดินในน้ำที่ไม่เหมือนปลาชนิดไหนบนโลก และที่น่าทึ่งคือ coelacanth สามารถมีอายุยืนได้กว่า หนึ่งร้อย ปี ช้าในทุกจังหวะการใช้ชีวิต แต่กลับยืนหยัดอยู่ผ่านกาลเวลายาวนาน จนกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนที่สุดแห่งโลกใต้ทะเลลึก
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์เล็กๆ ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ